เงินหนึ่งบาทสำหรับคนที่นี่มีค่ามากกว่าที่คิด
ที่ทนรับเป็นที่ราบลุ่มเนาะน้ำท่วม ก็เกิดมีหนี้สินนะครับไปกู้เงินนอกระบบ ทีนี้ก็มาเลยว่ามาแก้ปัญหาเรื่องการออมเงินก่อนครั้งแรกเนาะเมื่อออมไปเฉยๆนี่ก็ยังอยู่อะไรอยู่ว่าไม่มีไม่มีสวัสดิการอะไรให้กันเนาะก็เลย พูดเลยว่าออมมันบาทเพื่อสวัสดิการ
จากการพยายามแก้ไขปัญหาหนี้สินของชาวบ้าน ด้วยการปลูกฝังนิสัยการออม วันนี้นอกจากว่าจะเริ่มปลดหนี้กันได้แล้ว ชาวบ้านที่นี่ก็ยังหันมาเก็บออมกันมากขึ้น และก็ยังสอนลูกหลานให้รู้จักการออมอีกด้วย
ตอนนี้มีเงินฝากอยู่เท่าไหร่ละ
เจ็ดร้อย สามสิบครับ
เจ็ดร้อยสามสิบบาทใช้วิธีการออมยังไงบ้างอะเก็บยังไง
ก็ไป หารับจ้าง
อืม
กรอกข้าว วันละยี่สิบบาทสามสิบบาท แบ่งครึ่งหนึ่งใช้
อืม
ซื้อขนมกิน แล้วก็หยอด กระปุก
กองทุนออมวันละบาทเพื่อสวัสดิการ มีค่าตอบแทนการฝากเงินในรูปแบบของดอกเบี้ย และสวัสดิการในกรณีที่เจ็บป่วยหรือเสียชีวิต โดยมีเป้าหมายให้ชาวบ้านฝึกนิสัยการออมเงินง่ายๆ เพียงวันละหนึ่งบาท
คือข้อดีเราก็มีเงินออมใช่ไหมครับมีดอกเบี้ยให้ด้วยเนาะเจ็บป่วยหรือเข้าโรงพยาบาลนี้เราก็ให้เป็นสวัสดิการนอนคืนละหนึ่งร้อยบาทอย่างนี้แต่เราก็มีเพดานนะไม่เกินยี่สิบปีคือเราคุ้มครองตลอดชีวิตทีนี้เนาะไม่ให้ออมต่อถ้ายี่สิบปีนี่ก็สิบเท่าของหุ้นก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทเนาะ
ขอบเขตที่เราคุ้มครองก็คือว่าคุณต้องเข้ามาเป็นสมาชิก แล้วก็จ่ายค่าแรกเข้าค่าสมัคร สิบ บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเราถึงจะคุ้มครอง
สมาชิกเยอะหรือยังคะในหมู่บ้าน
ประมาณ หกร้อย คนแล้วค่ะ ก็ตั้งแต่แรกเกิดขึ้นไปอะค่ะ สามารถเข้ามาเป็นสมาชิกของเราได้ คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะมาเริ่มฝากให้
มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท เงินบาทเดียวเมื่อรวมกันเป็นหลายบาท ก็สามารถปลดหนี้ได้ อยากมีกินมีใช้ในอนาคต ก็ต้องรู้จักออม เหรียญบาทเหรียญเดียวทำให้โลกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ บ้านถอนนาลับถือว่าเป็นตัวอย่างที่มีพลังจริงๆ